เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ
คุณผู้ฟังที่รักครับ นี่คือวันวันวานช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เป็นพิเศษ แล้วก็ในช่วง Champion Diary เราจะได้คุยกับคุณสุโรจน์วงศ์เบี้ยสัตว์หรือคุณออมสินนะครับ เจ้าของธุรกิจ Roast นิยม Chocolate and Cacao จากฟาร์มจังหวัดเพชรบุรี เพชรจริงๆแล้วอ่านต้องอ่านว่าเพชรบุรีนะ <laughs> ตามพระราชนิยมเดิมของรัชกาลที่ 5 นะครับ ตอนนี้คุณออมสินพร้อมแล้วครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับอยู่ที่เพชรบุรีป่ะครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ไร่เลยครับ
โอ้ร้อนไหมครับ
พอสมควรเลยฮะ ช่วงเมษานี่
นี่ส่งความร้อนมาถึงห้องส่งด้วยหรือเปล่านี่
ร้อนได้ที่เลยครับ
<laughs> ขอส่งคืนได้ไหมครับ
ห้องส่งน่าจะเย็นอยู่มั้งฮะ
ตอนนี้เราก็ประสบปัญหาภัยร้อนครับผม
อ๋อเหรอ
นะครับ ครับผมปัญหาภัยร้อนก็ในช่วงนี้แบบระบบ air condition ของเราก็ค่อนข้างจะขัดข้องกันอยู่นิดนึงนะครับก็เลยร้อนกว่าปกติเพราะตามปกติแล้วเนี่ยที่นี่แบบโอ้โหเหมือนแบบอยู่ขั้วโลกเหนือตามปกติครับผม
งั้นเรามาร้อนไปด้วยกันฮะ
เราก็จะได้ร้อนๆไปด้วยกันนะครับผมคุณออมสินครับยังไงเป็นยังไงมายังไงถึงได้มาทำเรื่องของโกโก้ช็อกโกแลตอะไรต่างๆเนี่ยครับ
อ่าฮะคือคุณพ่อผมซื้อที่ตรงนี้ไว้ประมาณ40 ปีละ แล้วก็ผมก็เริ่มมาพัฒนาพื้นที่ให้มัน
อืม
มีอะไรขึ้นมาจากแต่ก่อนก็ปลูกกล้วยปลูกมะละกออะไรไปเงี้ยครับ
ฮะ
แล้วรู้สึกว่าพืชเศรษฐกิจที่ทั่วโลกน่าจะเข้าใจได้ก็คือช็อกโกแลต
อ่า
ก็เลยกลับมาปลูกช็อกโกแลตครับ
ใช่เพราะว่ากล้วยเนี่ยเราไงเราก็สู้กับอะไรนะนิการากัวอะไรแถวแถวเอกวาดอร์อะไรที่เขาก็ปลูกกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่พื้นที่อื่นๆในประเทศไทยเราก็ปลูกกล้วยกันเยอะนะครับแล้วทำไมถึงได้มาจบลงที่ ต้นคาเคานี่ล่ะครับ
ด้วยความที่ต้นโกโก้เนี่ย มันเป็นพืชที่สร้างมูลค่าตัวมันเองได้หลังจากการแปรรูปนะครับ
ฮะ
คือกล้วยเนี่ยเรา แต่ก่อนเนี่ยมันจะหวีหนึ่ง5 บาท10 บาท20 บาทอะไรเงี้ยฮะถ้าไปขายส่งแต่โกโก้เนี่ยพอเราแปรรูปแล้ว
อืม
มันจะได้เป็นกิโลละเป็นพันเลยฮะ
โอ้อย่างนั้นขออนุญาตให้ความรู้กับคุณผู้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับต้นคาเคาหรือต้นโกโก้นี่ประเภทเดียวกันไหมครับ
ก็เลยคิดว่าการทำงาน เราจะเข้าใจว่าต้นโกโก้คือต้นช็อกโกแลตอะไรพวกนี้ครับ
ฮะ
แต่ทางหลักสากลจริงๆต้น cacao นี่คือ เอาไว้สำหรับทำโกโก้และช็อกโกแลต cacao คือชื่อสากลของเขา
อ๋อ
ตอนนี้พี่สุชาติ
ฮะฮะสวัสดีครับพี่แอดมาแล้วเหรอครับ
สวัสดีครับต้นครับ
สวัสดีครับคุณออมสินครับพี่แอดอยู่ในสายด้วยครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณออมสินครับ
โอ้สวัสดีครับ
พี่แอ๊ด คาราบาวนะครับบัวลอย
ครับผม สวัสดีครับพี่แอด
ครับ
ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้คุยขนาดนี้ ขอบคุณมากครับ
เป็นไอดอลของทุกคนนะครับ
ครับ
พี่แอดครับเมื่อกี้นี้คุณออมสินพูดถึงเรื่องต้น cacao ซึ่งเอามาทำเป็นโกโก้แล้วก็ช็อกโกแลตครับผม
ครับ
ฮะขอเรียนถามอีกนิดนึงนะครับต้น cacao นี้ต้นกำเนิดมันอยู่ที่ไหนมายังไงครับ
มันมาจากพวก เท่าที่ผมจำได้คือมาจาก พวกเปรูพวกนั้นนะครับทางตะวันออก
อ๋อ อเมริกาใต้เนาะ
อเมริกาใต้ครับ
อ๋อแล้วก็พอต้น cacao เนี่ย เอาส่วนไหนออกมาทำเป็นช็อกโกแลตกับส่วนไหนมาทำเป็นโกโก้มันต่างกันยังไงครับ
เราจะใช้ผลโกโก้สดเนี่ยครับมาผ่าเพื่อเอาเนื้อมาหมัก แล้วก็ตากแล้วคั่วเพื่อจะเอามาทำช็อกโกแลต
อืม
ทีเนี้ยด้วยความที่กระบวนการเนี่ย ตั้งแต่เราผ่าผลออกมาจนถึงช็อกโกแลตเนี่ยใช้เวลาประมาณ6 เดือน
โอ้โห
ถึงจะได้ช็อกโกแลต
อืม
ตัวผลโกโก้สด1 ตันจะได้ช็อกโกแลตโดยประมาณ 20-30 กิโล ไม่เกินนั้น
โอ้โหทำไมมันหายไปเยอะนะครับ1,000 กิโลหรือ20
มันหายไปจาก
30 กิโล
ใช่ครับมันหายไปจากเปลือก บ้างหายไปจากการคั่วการตากแห้งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็จะเหลือนิดเดียว
โอ้โหอุตสาหะเนอะเนี่ยแล้วต้องปลูกนานแค่ไหนกว่าจะได้ผลผลิตกว่าจะได้เป็นผล cacao ออกมาครับ
เริ่มต้นตั้งแต่ปลูกเนี่ย ประมาณ2 ปีครึ่งเราจะได้ผลผลิต แต่ว่าผลของมันยังไม่สมบูรณ์จนกว่าจะถึงปีที่4ถึงปีที่5ก็จะเริ่มเอาผลผลิตตรงนั้นอะมาทำช็อกโกแลตได้
อืม คือผลผลิต
ซึ่งระหว่างนั้นอะ
แรกๆหลังจาก2
ครับ
ปีกว่าไปแล้วเนี่ยก็คือออกมาแล้วใช้ไม่ได้เหรอครับแล้วทำไงอ่ะ
ใช้ได้ครับแต่ว่ามันก็ยังไม่สมบูรณ์ที่สุด
อ๋อครับ
ครับ
อ่ะ
ด้วยไขมันของโกโก้อาจจะน้อยไปหรือการ develop ของรสชาติยังไม่ดีพอครับ
ฮะ
แล้วก็จะใช้ที่ปีที่5ขึ้นไปมาทำช็อกโกแลต
อ๋อ
ของที่สวนครับ
ครับผมทีนี้ผลประโยชน์ของโกโก้ กับช็อกโกแลตเนี่ยมันมีอะไรบ้างอะครับ
โกโก้เนี่ยถ้า เอาคร่าวๆนะครับโกโก้เนี่ยเป็น ช็อกโกแลตที่เอาน้ำมันออก เราก็จะเหลือผงโกโก้ เอาไปปั่นเอาไปโม่ให้มันละเอียดจนกลายเป็นผงโกโก้แต่ช็อกโกแลตเนี่ยคือ ตัว เม็ดแห้งที่เราไปคั่วแล้วเนี่ยมาบด72 ชั่วโมง แล้วก็ใส่น้ำตาลเข้าไป มันก็จะกลายเป็นช็อกโกแลต
อืม
ครับ
อ๋อแล้วผลสองตัวเนี้ยเขามีประโยชน์อะไรบ้างครับ
ถ้าเป็นช็อกโกแลตแบบเกรด craft ช็อกโกแลตนะครับเขาจะไม่เอาตัว butter ออกเพื่อคงคุณประโยชน์ของตัว โกโก้ไว้เต็มที่ ตัวโกโก้มีสารฟลาโวนอยด์ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย
อ๋อ
มีแร่ธาตุอาหารต่างๆที่ หลายๆงานวิจัยก็เคลมว่าเป็น superfood ของโลกกัน กินแล้วหายอ่อนเพลียอะไรเงี้ยครับ
ฮะ อ๋อครับเอ้ยอย่างสมมติว่าคนอย่างผมเนี่ยผมเขาบอกว่าเอาช็อกโกแลต99%ไปซื้อมาหูขมปี๋เลยอะอันเนี้ยมัน
ด้วยความที่ช็อกโกแลตอ่ะมัน แล้วแต่ระดับเลเวลการคั่วด้วยครับถ้าเราคั่ว ด้วยอุณหภูมิที่มันสูงเนี่ย มันก็จะเกิดความไหม้ของตัวเนื้อโกโก้
อ๋อ
มันก็จะขมเราก็เลยใส่น้ำตาลลงไปเพื่อdevelop
อ๋อ
รสชาติให้มันดีขึ้นครับ
โอ้ครับโอ้โหมันดูร่างจะเป็นความรู้ใหม่ผลิตภัณฑ์ใหม่สำหรับผมนะครับ
ครับ
พี่แอดคุ้นเคยไหมครับ
ก็เวลา ไปเมืองนอกก็จะซื้อเอามาฝากลูกๆ <laughs> เพราะเด็กๆอาจจะชอบกิน แต่พอเราโตแล้วก็ไม่ค่อยกินนะฮะ
ไม่ค่อยกินเพราะว่าเราจะ
เพราะว่าพอโตแล้วมันของหวานมันก็ไม่ค่อยถูกปาก
อ๋องั้นพี่แอดต้องกินแบบช็อกโกแลตแบบนี้ครับแบบที่แบบ 90% กิน
เป็น dark choc ครับ
dark chocolate อันนี้จะขมปี๋เลย
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อืม
ฝรั่งเขาจะนิยมทานนะเพราะว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่มีอย่างที่คุณออมสินว่ามันเป็นแหล่งอาหารที่มีคุณค่าทาง โภชนาการมากครับโกโก้นะครับ
อืม
แต่ผลผลิตได้น้อยนะประมาณ 2.5% เองเนาะจาก 1 ตันมาเหลือ25
ฮะ
กิโลเนี่ย
อืม
ครับ
โอ้ต้องใช้ความพยายามสูง
ก็พยายามพอสมควรนะ
มิน่ามันถึงแพง นะ
อ๋อ
<laughs>
ตอนนี้กิโลหนึ่งเท่าไหร่อะครับ
ถ้าผมทำ dark choc 100%ที่ไม่ได้เอา butter ออกจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 ครับแล้วแต่เกรดที่เราต้องการ
อ๋อ ฮะ1,400ถึง1,600ต่อหนึ่งกิโล
แต่ว่าถ้า dilute ด้วยน้ำตาลไปแล้วแล้วก็ develop รสชาติที่เราออกแบบมาก็จะเหลือประมาณ 1,100 1,200 แล้วแต่ปริมาณการสั่งแต่ละรอบครับ
อืมอี ฮะอย่าง1 กิโลกรัม1,400ถึง1,600เนี่ยอันเนี้ยครับมันจะเขาจะทานได้นานแกเป็นผงใช่ไหมครับ
ของผมเป็นเขาเรียกว่าช็อกโกแลต mass ครับ
ฮะ
มันจะเป็นก้อน
เอ๊ะถามคุณออมสินนิดนะครับ
ใหญ่ๆที่เราเทใส่พิมพ์เลย
ฮะ
ครับ
ไอ้พวกโอตินไมโลพวกเนี้ยทำจาก ผลอันนี้หรือเปล่าจากช็อกโกแลตนี่หรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ใส่ ช็อกโกแลตหรือโกโก้ลงไปในโอวัลตินแต่ในโอวัลตินอาจจะมีผมพูดชื่อได้ใช่ไหม มันจะมี น้ำตาลมีครีมมีอะไรผสมเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติให้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ
แต่
อืม
ครับ
ตัวช็อกโกแลตของผมเนี่ยจะเป็น ช็อกโกแลตเพียวๆที่
100%
พยายามจะโชว์ศักยภาพของตัว
100% ครับ
ช็อกโกแลตของเราว่ารสชาติเป็นยังไงมี taste note แบบไหน อะไรอย่าง
อ๋อ
ครับ
เงี้ยครับ
สงสัยเราคงจะต้องอุดหนุนกันแล้วล่ะครับพี่แอด
เพราะช็อกโกแลตปกติ
ครับ <laughs>
<laughs> ผมว่าผมนี่ผมคิดอยู่ในใจแล้วนะอุ้ย อุดหนุนคุณออมสินดีกว่าเนี่ยแล้วอย่างช็อกโกแลตที่บอกอันนี้มันเป็นก้อนเนี่ยมันเป็นก้อนแข็งหรือว่าเป็นก้อนอ่อนนะครับเราจะแบ่งเรามารับประทานได้ไหมเก็บรักษายังไงครับ
ช็อกโกแลตปกติที่เรา โม่ออกมาเสร็จเนี่ยเราจะเทใส่พิมพ์แล้วก็แช่ตู้เย็นเพื่อ เซตตัวของมันให้แข็งครับ
ฮะ
แล้วพอจะใช้เนี่ยเราก็จะมาหั่นให้ได้ปริมาณที่เราต้องการแล้วก็ไปชง
อ๋อ
บางท่านอาจจะชงกับนมเพื่อความทานง่าย
อืม
บางท่าน แพ้นมก็ผสมน้ำได้เลยอะไรเงี้ยครับ
น้ำถั่วเหลืองได้ใช่ไหมฮะนมถั่วเหลือง
ได้ครับนมถั่วเหลืองนมโอ๊ตอะไรเงี้ยครับทางเลือกได้
อืม เอาไปผสมกับคาราบาวแดงได้ไหมเนี่ย
<laughs>
น่าจะได้รสชาติใหม่ๆที่น่าทดลองฮะ
ต้องลองดู
เอาแล้วมีการบ้านให้พี่แอดแล้ว
<laughs>
<laughs> คาราบาวแดงรสช็อกโกแลตเอาละ
ต้องลองดูครับ ได้ประโยชน์ด้วยได้ปี12ด้วย
ใช่ใช่ครับแล้วก็ทานง่ายด้วยอ่า อร่อยด้วยครับผม
แทนน้ำตาลไป
แทนน้ำตาลไปทีนี้อันเนี้ยครับพอทำมากี่ปีแล้วอะครับตกลง
ครับ
ถ้าตั้งแต่ปลูกมาก็เป็นปีที่7ครับแต่ว่าเพิ่งมาจริงจังในการ
ปี
ทำสวนเนี่ยประมาณ3 ปีครึ่ง
อ๋อตอนแรกๆก็แบบให้เทวดาเลี้ยงไปก่อนเงี้ยเหรอครับ
เทวดาเลี้ยงไม่รอดฮะ
เฮ้ย
ต้องรดน้ำใส่ใจพอสมควร
ต้องลดทำใจ
คือผมไม่ได้ ปล่อยทิ้งปล่อยขว้างมีการใส่ปุ๋ยรดน้ำแล้วก็ดูแลระบบนิเวศให้มันสมบูรณ์ฮะ
อ๋อ อืมในช่วง 3 ปีครึ่งหลังนี้ใช่ไหมฮะหรือว่าช่วง3
เพราะว่าถ้า
ปีแรกก็ต้องทำแบบนั้นมาแต่ว่าเขา
ใช่ครับ ตั้งแต่แรกเลยครับ
โอ้โหตั้งแต่แรกเลย
ครับ
อืมแต่เราอาจจะยังไม่ได้
ผมอยากให้ระบบนิเวศมันดี
มันดีอ๋อ ก็7 ปีแล้วนะครับแล้วตอนนี้เริ่มมีรายได้หรือยังครับมีตลาดหรือยังครับอยู่ที่ไหนอะไรกันบ้าง
พอจะเริ่มทำตลาดได้ครึ่งปีฮะก็มีลูกค้าสั่ง มาเรื่อยๆแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องเพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มเครื่องจักรในการผลิตเข้าไปด้วย
อ่า อ่า
ครับ
ทีนี้ถ้าเป็นอย่างลูกค้ารายย่อยแบบผมอย่างเงี้ย ผมจะเขาขายไหมครับขายทางออนไลน์ทางนู้นทางนี้ขายไหมครับ
มีครับมี Line OA ครับ RoastNiyom Chocolate ครับสามารถสั่งเป็นช็อกโกแลตบาร์หรือช็อกโกแลต ที่เป็น แบบหั่นพร้อมชงอะไรเงี้ยครับได้เลย
อ๋อละเป็นไลน์ใช่ไหมครับเป็น ID ไลน์เขียนว่าไงนะครับ
ใช่ครับ Line OA ครับ RoastNiyom Chocolate ครับ
เขียนว่า OA เหรอฮะหรือว่าเขียนตามนี้เลย RoastNiyom เนี่ยตามที่บอกมาเลยใช่ไหม
Line แอดนะครับ
Line แอดแล้วก็ RoastNiyom Chocolate แบบนี้เลยติดกัน
ใช่ครับ
รสนิยมของเขาเนี่ยเป็น roast ที่หมายความว่าคั่วนะครับ
คั่วครับ
ROAST แล้วก็ NIYOM นะครับแล้วก็ช็อกโกแลตเขียนตามนั้นเลยก็จะได้เจอกัน เอาละพี่แอดสักกี่กิโลดีครับผมแจกลูกน้อง
<laughs> ต้องลอง
ทีม ทีมงานที่ไปคอนเสิร์ตกับพี่แบบตื่นแบบเรียกว่าอะไรดีดตลอดทั้งคืน
ต้องลอง <laughs> ครับ
ดีเลยทีเดียว
ถ้าน้าแอดไปออกคอนเสิร์ตในไหนเพลียๆฮะช็อกโกแลตสักแก้วร้อนๆนี่สดชื่นดีนะครับ
เดี๋ยวต้องลองดูครับครับ
อ่า ต้องลองดู
ยินดีครับ
ขอบคุณมากแล้วครับ
ฮะแล้วก็ดีด้วยต่อสุขภาพนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเป็น superfood ใช่ไหม superfood ลูกค้าของเราตอนนี้ยังเป็นลักษณะแบบผู้ประกอบการ SME หรือว่าเป็นลักษณะบริษัทแบบcorporate ใหญ่ๆแล้วอะครับ
ลูกค้าของผมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็จะมี end user เลยครับมีที่ซื้อไปทานเองมีคาเฟ่
อ๋อที่ไปทานเอง ฮะ
อะไรเงี้ยครับ
เรา
มีสั่งวัตถุดิบไปชง
เรามีแผนที่จะออกต่างประเทศไหมครับ
แผนที่จะออกต่างประเทศมีครับเพราะว่าตั้งแต่แรกที่ปลูกโกโก้มาเนี่ยผมมองตลาดอังกฤษ
อืม
ออสเตรเลียญี่ปุ่นไว้ก่อนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทานเป็นอาหารไม่ได้ทานเป็นขนมแบบบ้านเรา
ฮะ อ๋อเหรอครับ แล้วอย่างในอาเซียนเราในเอเชียเนี่ยจีนญี่ปุ่นอาเซียนนี่เขาทัศนคติต่อช็อกโกแลตนี่ เป็นยังไงอะครับ
ญี่ปุ่นนี่ชอบช็อกโกแลตมากอยู่แล้วอย่างงานวาเลนไทน์เนี้ย
ฮะ
เขาจริงจังในการทำช็อกโกแลตไป แสดงความรัก กันอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วอย่างประเทศจีนตอนนี้ก็เห็นว่ามีโรงงานจากจีนมาตั้งในไทยเยอะขึ้นก็น่าจะมีการบริโภคช็อกโกแลตที่มากขึ้นนะครับ
ฮะ อืม ทีนี้ตอนนี้เนี่ยท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ท่านก็ประกาศภาษีอะไรต่างๆกำแพงภาษีไปแบบทั่วโลกเลยคิดว่าเราจะมีผลกระทบไหมครับ
ครับ
กับทางด้านช็อกโกแลตของเรา
กับช็อกโกแลตผม ไม่คิดว่าจะรอด คิดว่าโดนแน่ๆแต่ว่าทางตรงน่ะ เรื่องการขึ้นภาษีของเกษตรอ่ะ ผมว่าเขามีปัญหาแหละแต่ด้วยตัวผมอ่ะผมไม่ได้ส่งออกไปที่ออสเตรเลียที่อเมริกา
ฮะ
ก็เลยไม่มีผลกระทบ
อืม
แต่ว่าผลกระทบทางอ้อมที่สินค้าตัวอื่นๆจะ ราคาสูงขึ้นทำให้ ตัวช็อกโกแลตเรามีปัญหาก็น่าจะมีผลด้วยครับ
มีส่วนด้วยเหมือนกันทำให้ต้นทุนการผลิตของเรา
ครับ
เพิ่มขึ้นแล้วพี่แอดจะขึ้นราคาไหมครับ
ผมไม่ค่อยมีอะไรเกี่ยวกับอเมริกาเท่าไหร่
ฮะเราใช้ supply chain ของเราเป็นท้องถิ่นใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
อ่า
แล้วก็คาราบาวแดงที่ส่งเข้าอเมริกาเราก็ไม่ได้เป็นจำนวนมาก
อืม
ครับ
อืมก็ไม่มีมันอาจจะไม่ได้มีผลกระทบมากอย่างน้อยพวกเราที่อยู่ตรงนี้ก็ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับก็ต้องอุดหนุนกันเองคุณนิยมอยากจะฝากคุณออมสินอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังบ้างครับ
ครับ
ให้มาทานช็อกโกแลตกันมากขึ้นหรือว่ามีประโยชน์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็บทเรียนที่ได้จากการเรียกว่าต่อสู้มาในช่วงเวลา7ปีแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะเนี่ยมีอะไรจะฝากไหมครับ
ตัวคราฟช็อกโกแลตอะครับก็จะมีประโยชน์ในตัวของมันเองไม่มีสารเติมแต่งใดๆนอกจากน้ำตาลนะครับที่เป็นดาร์กช็อกโกแลตของผมจะไม่ได้ปรับปรุงรสชาติด้วยด่างหรือ alkaline หรือกลิ่นสีต่างๆเพราะฉะนั้นจะเป็น
อืม
pure ช็อกโกแลตที่ทานแล้วดีต่อสุขภาพครับ
อืมซึ่งก็เอามาผสมกับเครื่องดื่มอาจจะเป็นนมร้อนผมว่าเอามาผสมกับกาแฟ
ได้หมดนะถ้าผสมกาแฟก็กลายเป็นมอคค่า
อ่า อ่ากลายเป็นมอคค่าเลยอร่อยด้วยแล้วก็ดีด้วยแล้วก็ซื้อได้ที่
ครับ
Line แอด โรสนิยมช็อกโกแลต
ครับผม
Facebook มีไหมฮะ
Facebook จะเป็น Slow Bar and Cafe ครับเพราะผมยังเปลี่ยนชื่อไม่ได้
อ๋อ slow SLOW แล้วก็
ใช่ครับเป็นวรรค
BAR
BAR แล้วก็เครื่องหมาย
ฮะ
and
and แล้วก็ cafe
แล้วก็ CAFE Cafe ครับ
CAFE Slow Bar and Cafe นะครับ
ครับ
มีเบอร์โทรศัพท์ที่เขาจะแบบสำหรับคุณผู้ฟังที่เขาสะดวกโทรนี่มีไหมฮะ
093ครับ
093 นะครับ
693
693
5492ครับ
5492 นะครับมิจฉาชีพไม่ต้องโทรนะ โทรสั่งอย่างเดียวครับ 0946935492 ครับ
093ครับ ครับ
0936935492 ครับพี่แอดครับมีอะไรจะฝากหรือว่าจะถามคุณออมสินไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆนะครับ เพราะ คนไทยก็ชอบ ช็อกโกแลตก็มีเยอะเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเราจะเป็นเมืองร้อนก็ตาม
อืม
กิน แล้วมันก็ชื่นใจนะครับ
อืม
บางคนไม่อยากทานกาแฟก็เปลี่ยนมาทานพวกช็อกโกแลตช็อกโกโก้พวกเนี้ยครับเยอะเหมือนกันครับ
อืม
ครับก็ขอให้ คุณออมสินประสบความสำเร็จกันแหละกัน
ฮะแล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ในโอกาสหน้าเราก็อาจจะได้เห็นอยู่ที่เชลฟ์ของ CJ นะครับ
ลองฟังดูลอง
ยินดีครับ
ครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับคุณออมสินครับพี่แอดครับก็เบรกกันเล็กนะครับ
โอเค ครับ
Have a good show ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีม และแอ๊ด คาราบาว ศิลปินแห่งชาติ